สวัสดีครับ ทีมงานกองถ่ายบักหน้าหล่าครับพี่น้องครับโอ้ เปิดกองครับเปิดกองนางเอกน้องอาอายน้องสตางค์ไม่ว่างเพราะว่าน้องสตางค์ติดซีรีส์เพชรลำเพลินอยู่ นะครับน้องนิกมาเป็นพระเอกแทน เสียออก แทนพระเอกเบลที่แรกว่าจะพระเอกเบลมาเนี่ยมาเทียนเลยบักหน้าหล่า จานออดมาแล้วครับตากล้องเฮาพี่โอฝากถือกล้องหน่อยเด้อ
ครับครับครับ
นี่ครับจานออดมาครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ทีมงานเพทายสตูดิโอนะครับ ผู้เฮ็ดอันดนตรีเฮ็ดห้องอัดให้นะครับ แล้วก็มาไทยให้พร้อม
เปลี่ยนแนว
<laughs> ลองเบิ่งเสร็จแล้ว <laughs> ราคาย่อมเยาพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเพลงอยากเฮ็ด music น้ำเพิ่นนะครับ
ไทยซีลงซีรีส์มาเลยครับ
ถ่ายซีรีส์ถ่ายหยังได้เบิดนะครับจานออดเราจัดการให้นะครับ
จัดให้ครับ กำลังใจ
แต่ว่าค่าเพลงค่าดนตรีใช้เพิ่นแล้วล่ะบัดนี้ยังแต่ค่าถ่าย music นี่ล่ะ แต่ว่าราคาก็เป็นกันเองถ่าย music ถ่ายน้ำเพิ่นหลายเพลงเลยเด้ออาจารย์เฮาเนาะ
เพลงนี้ยังสีงามครับ
เพลงนี้ยังสิงามโอ้ยเนาะ
เพลงนี้งามเลยครับ
ให้มันสมพันหาเด้อค่าถ่าย
เอ็ดไตวาเนาะอาจารย์เนาะ จ้างอยู่
ถึกได้ว่า
ถึงไปครับ
เอาทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาบาดนี้ เตรียมการ ที่ครับทำเลนะครับริมบึงนะครับแนมไปเสียนบ้านป่าอำนาจจะพูดเลยครับโอ้ถ่ายรูปแล้วทั้งนี้ เอาเก็บภาพบรรยากาศ
เอาน้ำมูเนี้ยถ่ายรูปเนี่ย
ว่าข่อยถ่ายคลิปอยู่แม่จัน เอา ใช่ล่ะได้ไปมองตั้ง คีย์บอร์ดกองเฮ้าไปเอาลงมาบาดพี่น้อง นะครับขอบคุณแฟนคลับ FC อ้ายไส้เอื้อยอ้ายนะครับที่สนับสนุน นะครับบ่ว่าสิเป็น อาหารการกินซอยจุว่าสิเป็นน้ำดื่มบ่ว่าสิเป็น หลายอะไรแนวนะครับที่เพิ่นสนับสนุนมานะครับรวมไปถึงสนับสนุนค่าเฮ็ดเพลงนี่นำพอดีคุยกับพี่พรแม่พรนะครับคุยกับพี่พรแล้วว่าเพลงนี้กันแม่นเฮ็ดแล้ว นะครับคันให้เพิ่นฟังเบิ่งก่อนให้เพิ่นวิเคราะห์เบิ่งก่อนคันแม่นเพิ่นว่าโอเคก็สิเอาไปลงช่องใหญ่นะครับพี่น้องเอาไปลงช่องเพจ ช่องเพชรลำเพลินนะครับคันเพิ่นว่าว้า บ่ทันปานใดดอกจานร้อยเจ้า ไปลงช่องเจ้าโลดกะสิเอาไปลงช่องเจ้าของนะครับพี่น้องคันเพิ่นว่าโอเคเพลงนี้ ได้การอยู่ผ่านอยู่ให้เพิ่นเอาไปลงช่องใหญ่นะครับพี่น้องนี่ล่ะคือ เฮาเฮ็ดกันเป็นแบบว่า เป็นแบบตุ้มโฮมกันนะครับ ถอยเหลือกันไปตุ้มโฮมกันคันมันได้คันมันผ่านอีหลีก็ให้เพิ่นเอาไปลงช่องใหญ่ก็ดีเฮาก็จะได้โปรโมทกันทั้งพุ่นนำคันเพิ่นว่าโอ้ยบ่ทันปานใดดอกอันทะสักวันเฮาก็มาลงช่องเฮามาลงช่องน้อยเฮานี่ล่ะนะครับ เอาเตรียมการตั้งกองจานดำ
ไม่เห็นหยังครับมือนี่
มื้อนี้มาถ่าย music เพลงบักหน้าหล่าครับ ครับมาถ่าย music เพลงบักหน้าหล่าครับ
เพลงผู้ใดครับ
ลง เพลงพี่บ้าครับผม
คือมากันมาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดอีหยัง
มากันหลายเลยหมอแค้นแล้วกว่าสวรรค์แต่หมอแค้นไหนเดี๋ยวมันคือแน่นอนใช่ปะ หมอแค้นไม่ค่อย สุดยอดเลย
ครับ
เป็นอย่างที่แบบผู้บ่าวไทบ้านแท้ๆเลยเนี่ยมาหมอแค้นไหมพูดน่ะ
เอาเลยป่ะครับ
เอาเลยเอาเลยตันตันตัน <laughs> ถ่ากล้องก่อน
บ่
เขาตั้งกล้องอยู่
เมื่อถามเพิ่งในกล้องว่า
คือหาวเลย
เดี๋ยวมันสิเอวเคล็ด
ว่า
ไปเตรียมเอวโดยเฉพาะ
เก็บภาพบรรยากาศก่อนถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ระวังรถนะลูกเด้ออย่าออกไปบนทางหลาย รถไถนาเดินตามโอ้ไม่ใช่รถไถส้มเลยอะบักใหญ่เลย
เอาอยู่แก้โซนมาเบิ่งใจไว้
โอ้ยืมมาเข่าสากนี่คือเท่แท้เลย
แก้โซนมาหันมาเบิ่งยัง
นางเอกก็น้องอาอายนะครับจานดำ นะครับนำทีมมาวันนี้นะครับผม
เป็นนักดนตรีค่ะ
จานลอย
พระเอกบักนาล่านะครับนี่ครับทางโน้นบักนาล่าเฮ็ดได้เลย โอ้ย
เอ็นบ่เป็นเด้
พระเอกบักนาล่าแม่น้องนิกลาเชน นะครับ อันนี้สิเป็นอาเซียเนาะให้เป็นอาเซียมาครับผู้สาวเด้อ ยืมพี่โอนี่ล่ะเพราะว่า
ยืมเงินใส่ถุงกันจึงเป็นอาเซียได้
เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบอันผู้หญิงฆ่าใครจะเตียนไหมแทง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 เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยบ่เจ้าบ่ลาเจ้านั่น
บ่ลาบ่
พี่ของเขามีลา ก็มันสิมาลาบ่ทุกคนเถอะ
ยังเป็นไปเองเนาะ
เจ้าบ่ให้ลาได้เจ้านั่น
โอ้ยเนาะ
ระวังรถเด้อเด็กน้อยเลิกเรียนแล้วพวกนั้นเอาเข้าไปเอา กวนครับเอา แองได้ยินเสียงมันยังบิดใส่เด็กน้อยหมดเลย เลยโค้งซะละเนาะพ่อใหญ่โอ้ วิวเดี๋ยว ม่วนเสือโน่เซี่ยวตั้งแต่บ่ทันได้ทายกับม่วนแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเพลงนี้ฝากพี่น้องเลยเด้อครับเด้อเพราะว่าคันสิได้ลงช่องใหญ่กะแห่งดีนะครับพี่น้องแห่ง เป็นผลดีสำหรับทีมงานเรานะครับถ้าเกิดเพิ่นว่าพิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าผ่านให้ไปลงช่องใหญ่ได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าว่าไม่ผ่านเอามาลงช่องจานหลอยก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องฝากเบิ่งฝากแง่งกันคือเก่าในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขึ้นไปเป่าทั้งพุ่นบ่ ขึ้นไปเป่าทั้งพุ่นแล้วในแตนตอดโต๊ะน้ำที่บัดเนี่ย ทวนแล้วเนาะคือได้เนาะ
ห่างทั้งคนห่างทั้งแค่
<laughs> คนก็ห่างแค้นก็ห่างแต่บัดนี้
ครับแค่ห้างนางฟ้าเหรอ ต้องห่วงว่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ตัวใดล่ะคันไหนล่ะโอ้คันนี้เหลืองเอาเนาะมาเข้าฉากเนาะ ผู้หญิงฆ่าใครจะเตะขี่มอเตอร์ไซค์บ้าบ่ล่ะ เอาผลไม้ให้ผู้สาวเขากัดเอาอยู่แต่ว่าเขากัด เอาแบบบ่เต็มใจเอาขนมให้เอาอยู่เอาแบบบ่เต็มใจ บัดสุดท้ายเอาเสียมาฮับบัดนี้ใส่ละท้องเด้เสีย
นั่นจังซี่เหรอ
โอ้ยท้องเสียออกไม่สินใหญ่นะแม่ เสียออกบ่อยู่เพิ่นเสียดายคักเด้อนี่เพิ่นว่าโอ้ยผม บ่น่าพลาดเลยเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดแล้วอาจารย์ผู้เล่าไทย เราก็ว่างมื้อนี้เนาะเสียออกบัด เดินทางเมื่อบ้านไปซอยงานขาวดำญาติเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยบ่ได้อยู่นำ
ต้อม เดี๋ยวไอ้ถ่ายรูปเห็นไหม มาถ่ายรูปหน้าปกนี่
ปาดคือเป็น อากาศดีแต่ มา ขอยย่านอันนี้มันเบิดไหม แต่เขาชาร์จไว้บ่ชาร์จได้เด้อดิ บลูทูธเนี่ย เปิดขึ้นมาประสิทธิ์เบิดวูบปฏิบัติเฮ็ดจังได
เอาไปซัดไหม
เชื่อมต่อ เอาเครื่องไหนล่ะเชื่อมต่อ จานดนบ่ จานดน ที่เขาส่งให้เจ้าเชื่อมต่อใส่บลูทูธเบิ่งดู
ส่งให้
เอาเขาส่งให้ไปคัน
ผมมันแบบ
บ่แม่นเขาส่งให้เจ้าทั้งอันแชทไหม มันเป็นไก่เพียงนะแหม เป็นที่เพิ่นเฮ็ดมาสเตอร์มานั่น
ที่เฟซอธิบายเนี่ย
เอา โอ้เงิดแท้ว่า ปานนั้น ปาน
นั่นนี่
ปานนั้นว่าสิไปแกะให้โอ้ยขี้ตัวเด้อนี่เสียเงินพันที่มันซื้อตัวข่อยนี่
แล้วมันวางเสียบ
ปานนั้น
มันแดงสิ
เขาบ่ได้บ่
นะครับ
อ้าว
มันเป็น Google ได้
Google ได้ของเจ้ารับบ่ได้ติ Google ได้
เนี่ยครับขออภัยไป
แม่ Google ได้รับบ่ได้บัดเฮ็ดจังไดบัดนี้ โทรศัพท์เพิ่นรับบ่ได้
บ่มัน
ใส่ตัว MP3 ใส่เบิ่งดู
เปิดใน Safari หัว
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูให้มันได้ไปเชื่อมต่อกับบลูทูธ
มันเนี่ย
ฮะ บ่มี ตายแล้วบ่มีจ้อย ส่งใหม่ก็สิเป็นคือเก่าอันตัวมันอันเก่าแหม
เบิ่งใส่กันในกลุ่มนะ
เบิ่งซอยกันนะอยู่ในกลุ่มมันส่งเอาโอ้โหน่าถ่ายรูป <laughs> โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องมื้อนี้ ส่งเข้ากลุ่มแล้วเบิ่งนำกันนะอยู่ในกลุ่มมาซั่น
เอาแค้นคือบ่ดัง
โอ้ยซ้ำในเก่าสิ
เห็นบ่
เข้าบ่ได้จักคนติ เอาอาจารย์เบิ่งดูเจ้า เอาเครื่องใดสิอันเชื่อมต่อ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าเพลงก่อนจะเข้าไปเพลงไปเข้าบลูทูธก่อนนะครับ
เอาเขาบ่ได้
ขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามคือเก่าคือเดิมครับ